สวัสดีครับ ผมช่อง Lentgamegun วันนี้ก็อยู่กันกับ เกม slamdunk ที่ไม่ได้ cast มานาน เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนานมากเลยนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวรหัสหลักของผมนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีนะฮะ ตอนนี้ก็รับของ ปกตินะครับ โอ้ย ช่วงนี้เป็นหวัด รหัสหลักของผมก็ชื่อเมทัลดังนะฮะ อยู่เซิร์ฟ 27 เลเวล 49 rank ปัจจุบันตอนนี้ซูเปอร์สตาร์ 1 ครับผม แล้วก็อยู่ชมรม ภาษาญี่ปุ่นนะฮะ อ่านไม่ออก ก็ ถ้าอยากเข้าชมรมเดียวกับผมก็เข้าได้ถ้าคนไม่เต็มนะครับ ถ้าอยากเล่นกับผมก็ add มาได้ ผมเล่นได้ทุกตำแหน่งนะฮะ ในนี้ผมจะพามาดูตัวทั้งหมดของผมนะฮะ ตัวของผมก็จะมีซากุระงิ ร่างแรกนะครับ ร่างสองไม่มีนะครับ มีเซนโดอากิระ อ๋อเดี๋ยวรีวิวพรสวรรค์ด้วย ซากุระร่างแรกก็จะ 52% นะ เน้นอัพแค่เกมรับ เซนโดอากิระนี้ผมอัพทุกท่านะครับ ยกเว้นท่า แฟตแล้วก็ท่าเลย์อัพ นะครับ
まぐれがあるか。
ส่วนลูกเขาว่าอัพตัน 100% แล้วครับผม ต่อไปฟุคุดะกำลังปั้นอยู่ครับ
勝負してやるよ。
68% อัพท่าสำคัญหมดแล้วนะครับ ก็คือท่านี้ ท่า rebound ไม่ได้อัพนะครับ ท่านี้ ท่า dunk แล้วก็ท่า shoot นะครับ
勝負してやる。
ตัวต่อไปเป็นมิยางิ
全国ナンバーワンだ。
โยตะเป็นร่าง advance นะครับ ผม อัพท่ามาไม่เยอะนะฮะ อัพมาแค่ประมาณนี้ ถือว่าพอได้อยู่นะครับ ไม่ได้อัพเพียงแค่ไม่กี่ท่าเท่านั้นเอง
全国ナン
ตัวต่อไปที่ผมปั้นก็จะเป็นมากินะฮะ
王者の勝利に疑いの余地はない。
ตัวนี้มีชุดด้วย ก็ชุดนี้ซื้อตอนลดราคานะครับ ส่วนตัวใช้ส่วนตัวตัวละครข้อมูลใช้บัตรแรกมาใช้ลูกแก้วแรกมานะฮะ เซนโดผมก็ใช้ลูกแก้วแรกมา อัพพรสวรรค์ก็ พอเล่นในแรงได้นะครับ ยังอัพไม่เยอะครับกำลังปั้นต่อไปอยู่
王者の勝利に。
อาฮีอัพท่าเกมรับตันทั้งหมดเลยครับท่าเกมลุกไม่ได้อัพเลย
どうだ、見たか。
โอมิจุน 12% นะอัพแค่ท่าบล็อก ดังนั้นก็มีประมาณนี้ อ๋อฮิโอตะโนบุนากะอัพไป 43% นะครับพอเล่นได้ นอกนั้นไม่ได้อัพครับตัวละครที่ขาดก็จะมี กอและนะฮะทาคาซาโกะคาซุมะแล้วก็จินมุโตะฟูจิมะฮาเซกาวะ แล้วก็มุราซาเมะนะครับ ส่วนบัตรผ่านก็ไม่ได้เติมครับเป็นบัตรผ่านฟรีเวล30แล้ว แล้วก็ต่อไปจะเป็นศักยภาพนะครับ อันนี้คือรูนศักยภาพของเซนโดนะฮะ216บวกชุดกลาง31เน้นชุดกลางบล็อกแล้วก็คุมเกมนะฮะ เพราะว่าเสียเวลาปั้นมาแล้วก็ไม่อยากจะสุ่มใหม่ ศักยภาพก็จะเป็นขอเสียงเชียร์ทุกกองไปหาแล้วก็ปีเส้นทางชูนะฮะ แล้วก็มีรูนของมากินะครับแล้วก็ คูดะส่วนรูนเซนเตอร์ก็ไม่ค่อยสุดนะครับผมปั้นหลายทางอยู่ กับอันนี้รูนมิยางินะครับเป็นรูน steal เพราะว่าผมคิดว่ามันช่วยเพิ่มในการตัดบอลครับ ก็ สำหรับนี้ที่จะรีวิวก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะ ใครอยาก add เพื่อนก็ add มาได้นะครับ ก็ไม่ได้อะไรหรอกมารีวิวรหัสเฉยๆไม่รู้จะทำคลิปอะไร